รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขอให้คนไทยยึดแนวทางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต หน่วยศึกษานิเทศกองการศึกษาเทศบาลนครรังสิตจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ขึ้นป้ายไวนิลจอดจุดนี้ค่ากับข้าว 40 บาท ค่าปรับใบสั่ง 400 บาท เตือนผู้จอดรถในที่ห้ามจอด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตกับดิฉันดวงทิพย์ขุนทนค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขอให้คนไทยยึดแนวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตค่ะ วันที่ 13 ธันวาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แก่นักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยปทุมธานี ที่เข้าร่วมพิธีปัจฉิมนิเทศ ณ ห้องสัตตบุตรชั้น 6 โรงแรมปทุมธานีเพลส อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี กว่า 500 คน โดยมีนายพิบูล หัตถกิจโกวิท รองผู้ว่าราชการจังหวัด ดร.ชนาการยืนยง อธิการบดี ดร.ไพฑูรย์บุญวัฒน์ นายกสภามหาวิทยาลัยปทุมธานี และผู้บริหารของมหาวิทยาลัยปทุมธานีให้การต้อนรับ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แสดงปาฐกถาตอนหนึ่ง ว่าเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าหลักปรัชญาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามารถเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคนไทยได้เป็นอย่างดี และมีความเหมาะสมกับสภาพชีวิตของคนไทย คือการรู้จักที่จะมีชีวิตอยู่อย่างประหยัด หลีกเลี่ยงสิ่งฟุ่มเฟือย และทำให้ตัวเป็นแบบอย่างในทางที่ดีแก่คนรุ่นหลัง ดังที่บรรพบุรุษได้ทำมาเป็นตัวอย่าง โดยเฉพาะการมีความรักความสามัคคีต่อกัน เช่นดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงตรัสไว้ว่าเราควรรักจังหวัดของเราให้มาก และรักประเทศชาติของเราให้มากยิ่งกว่าค่ะ มาที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ หน่วยศึกษานิเทศกองการศึกษาเทศบาลนครรังสิตจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการค่ะ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลนครรังสิต จังหวัดปทุมธานี จัดโครงการอบรมพนักงาน ครูเทศบาล บุคลากรทางการศึกษา ผู้ดูแลเด็ก และผู้เกี่ยวข้องชั้น 11 ณ ห้องประชุมจงกลนี นำโดยนายกเทศมนตรีนครรังสิต นายธีรวุฒิกลิ่นกุสุม เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีวิทยากรได้แก่ รองศาสตราจารย์กุลวรา ชูพงษ์ไพโรจน์ ป้ากุลนักเล่านิทานเด็ก และอาจารย์สุเทพกิตติสุนทร โครงการอบรมพนักงาน ครูเทศบาล บุคลากรทางการศึกษา ครูผู้ดูแลเด็ก และผู้เกี่ยวข้อง เป็นการสอนเล่านิทาน สอนอ่านหนังสือ สร้างสื่อปฐมวัย ให้แก่ครูโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดเทศบาลนครรังสิตจำนวน 118 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครูผู้ดูแลเด็ก ได้รับการพัฒนาความรู้ในการดำเนินงาน ให้การศึกษาระดับปฐมวัย เพื่อพัฒนาการสำหรับเด็กได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมตามหลักวิชาการมากขึ้น และเพื่อส่งเสริมและพัฒนาครูผู้ดูแลเด็ก บุคลากรทางการศึกษาและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการส่งเสริม การพัฒนาและเตรียมความพร้อมแก่เด็กปฐมวัย โดยมีบริษัท CPO จำกัดมหาชนให้การสนับสนุนวิทยากรค่ะ ข่าวต่อไปนะคะสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ขึ้นป้ายไวนิลจอดจุดนี้ค่ากับข้าว 40 บาท ค่าปรับใบสั่ง 400 บาท เตือนผู้จอดรถในที่ห้ามจอดรถค่ะ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม บริเวณถนนรังสิตนครนายก 34 อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หน้าตลาดพระรูปคลองสอง และตลาดครบวงจร ซึ่งอยู่ติดกัน โดยร้อยตำรวจเอกธนพงศ์สุขสอนนำกำลังตำรวจจราจรขึ้นป้ายไวนิลเขียนว่าจอดจุดนี้ค่ากับข้าว 40 บาท ค่าปรับใบสั่ง 400 บาท มาติดไว้ริมถนน หน้าตลาดพระรูปและตลาดครบวงจร โดยมีวัตถุประสงค์ให้ผู้ขับขี่ มีพฤติกรรมการขับขี่ที่เคารพกฎจราจร ซึ่งในเวลาตอนเย็นจะประสบปัญหา มีรถยนต์ส่วนบุคคล จะจอดในบริเวณริมถนน เพื่อลงไปซื้อกับข้าว แต่ไม่ยอมไปจอดรถในตลาด ทำให้รถที่จะเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวไม่ได้ และช่องการจราจรหายไปหนึ่งช่องทาง และเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง ดังนั้นทางตำรวจจราจรสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จึงได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ ในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อเคารพกฎจราจรใน 5 ข้อหลัก ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช 2522 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ดิฉันดวงทิพย์ขุนทนและทีมงานข่าวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ